ครับก็คือสวัสดีครับผมชื่อกฤษบุญประสบนะครับ เป็นผู้สมัครนายก เทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านซ่องนะครับหมายเลขซ่องนะครับพร้อมทีมงานเขต1 หมายเลข8
ครับผม อืม
9 10นะครับ
อืม
พื้นที่เขตที่ซ่องก็คือหมายเลขซ่องกับ11
ครับผม <clears throat> นะก็นี่คือความตั้งใจ เพื่อได้มาลงสมัคร ในพื้นที่เป็นผู้บริหารของเทศบาลบ้านซ่องครับ
ครับเนื่องจากได้รับแจ้งนะครับแล้วก็มองเห็นปัญหา แล้วก็ทราบเป็นอย่างดีเพราะมันเป็นพื้นที่ของเราเองนะครับมีหลายจุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำ
อืม
เรื่องไฟเรื่องถนนนะครับด้วยความที่ว่า
อืม
ได้รับการ ปล่อยปละละเลยนะครับมาหลายปี
ครับ ครับครับ
ก็เป็นเวลา10ว่าปีแล้ว
10 กว่าปีครับ
ครับก็อยากจะเข้ามาเป็นพัฒนาผมก็ได้มีโอกาสที่ว่าได้ไปเรียนได้ไปศึกษาแก่ต่างประเทศนะครับก็มีโอกาสได้เห็นความเจริญหรือว่าผังเมืองแบบ
อืม
ที่ว่าเป็นตัวอย่างระดับนานาชาติระดับสากลนะครับ
อืมครับผม
ก็จะได้นำมาปรับใช้อาจจะได้มากหรือว่าได้น้อย มันก็ดีว่าการแค่ว่าเราไม่ได้ เตรียมตัวที่จะเข้าไปสู่ การพัฒนาแม้เลยแม้แต่นิดเดียว
อืมอืม
นะครับถนนในได้ก็มันก็ต้องเป็น มีลักษณะเขาเรียกว่าลักษณะมีความเป็นสากล
อืมอืม
ก็คือมีการแบ่งโซนแบ่งอะไรอันนี้ครับในพื้นที่บ้านเรานี่ยังไม่มีชาย
ครับ
นะครับพื้นที่ยังไม่มีปรับแม้แต่นิดเดียวว่าเป็นโซนสีเขียวสีส้มตรงไหนเป็นโรงงานอะไรเป็นพื้นไม่มีการปรับเลยครับ
อืม ครับ อืมครับครับผม
ไม่มีการเตรียมพร้อมเลยแม้แต่นิดเดียว
ก็คิดว่าในช่วง 10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นถึงจุดอ่อนของเมืองนะที่ว่าต้องได้รับการพัฒนาให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ ครับผม
อืม
ถ้าว่ามองไปถึงอดีตก็เห็นถึงการเสียดายการเตรียมตัวการ
เสียเวลาไป นะเสียโอกาสเสียโอกาส
เสียโอกาสครับ แล้วก็ในส่วนของอนาคตนี่ก็คือจะได้เตรียมตัวแล้วก็วางผังอาจจะได้ไม่เหมือนต่างประเทศนะผมก็ไม่ได้ว่าง
ครับมันเอามาใช้กันทั้งหมดไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ เอามาปรับใช้ได้อย่างน้อยอย่างน้อยผังเมืองนี่ก็ช่วยให้เราพัฒนาไปได้ทุกทางได้ครับ
รับใช้ได้ อ่า น้องกฤษไปเรียนต่างประเทศสาขาอะไรมาครับ
ผมเรียนในส่วนของการเมืองนี้แหละครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้
อืม
ติดพื้นที่มากนักอันนี้ต้องข้อประทานอภัยนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ว่าอาจจะไม่ได้มาถูกงานคือผมอยู่แห่งเดียวกันซ่องเวลาไม่ได้นะครับผมขออภัยจริงๆใช่ครับ
อืม อืมส่วนใหญ่เราอยู่ต่างประเทศ ส่วนหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เราก็มีเวลา
ครับผม
ที่จะมาทำงานได้กับบ้านเกิด
ใช่ตอนนี้มีเวลาผมก็ใช้เวลาอย่างเต็มที่นะครับเดิน